ค่ะ
เราเริ่มต้นกันคุณผู้ชมครับแน่นอนที่สุดนะครับวันนี้ระเบิดที่สระแก้วอย่างที่บอกเออเสียงปืนที่สระแก้ว
ค่ะ
เสียงปืนที่สระแก้ววันนี้คณะที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนคณะผู้สังเกตการอย่างที่รายงานไปวันนี้เราคงไปดูแล้วเนี่ยนะครับว่าทั้งเสียงปืนรอยกระสุนเนี่ยอย่างที่เล่าไปและล่าสุดปรากฏเราเจอระเบิดอีกแล้วคุณผู้ชมครับทางด้านของกองบัญชาการกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเนี่ยนะครับบอกว่าล่าสุดเราเจอทุ่นระเบิดอีกแล้วและ
ค่ะ ค่ะ
เป็นทุ่นระเบิดสภาพใหม่ด้วยโดยวันนี้คุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าตรงบริเวณเนินหกเจ็ดเจ็ดช่องอานม้าก็คือจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งอยู่ในเส้นปฏิบัติการของไทยนะครับหน่วยทหารในพื้นที่ได้ตรวจสอบพบเจอทุ่นระเบิดสองทุ่นจากการพิสูจน์ทราบโดยชุดตรวจค้นทุ่นระเบิดพบว่าเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแบบ พี เอ็ม เอ็น สอง สภาพใหม่ ต้องย้ำคำนี้เพราะนี่แสดงว่าถ้าเราพลาดเราอาจจะเหยียบเป็นขาที่แปดอีกหรือไม่ถูกไหมครับเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือทุ่นระเบิดที่ปรากฏขึ้นใหม่อีกแล้วขณะเดียวกันเนี่ยเห็นบอกสลักก็ยังไม่ได้ถอดออกถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าหลังจากนี้จะเชิญทางด้านคณะ เอ โอ ที เข้ามาสังเกตการโดยจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองที่ทุ่นระเบิดเนี่ยเห็นบอกว่าอยู่ห่างกันประมาณแค่ห้าสิบเมตร
ค่ะ
นี่ฮะแสดงว่านี่ก็จะเป็นในส่วนของระเบิดใหม่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้เองเนี่ยเห็นบอกว่าเราไปสอบถามคนที่มีความรู้เพราะแต่แถวช่องอานม้าอย่างทางด้านอดีตทหารพลานคุณพุทธอายาสิทธิ์คือเจ้าตัวเองเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าดูจากภาพล่าสุดวันนี้เลยทุ่นระเบิดที่พบยังไงก็เป็นของใหม่เพราะถ้าของเก่าระเบิดจะต้องมีรากไม้ชอนชัยหรือไม่ดินก็ต้องปกคลุมแต่อันนี้ลักษณะใหม่มากเพราะสีจากที่เราเจอทุ่นระเบิดถูกไหมฮะเมย์
ใช่ค่ะ
ยังอยู่ในลักษณะใหม่หมดเพราะฉะนั้นอดีตทหารพรานจึงวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นของเก่าเนี่ยมันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ซึ่งมันควรจะหมดไปแล้วเพราะมันมีการเก็บกู้ดังนั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังแสดงว่าเขมรแอบเข้ามาลอบวางระเบิดในพื้นที่บ้านเราได้อย่างต่อเนื่อง นี่คืออะไรอ่ะ
ก็สมัยพ่อไม่มีไง
ปืน
อืม
สมัยพ่อสมัยพ่อรบแต่ก่อนไม่มีแบบนี้
อืมแต่อันนี้เพิ่งวางใหม่ๆเลยใช่ไหม
ครับมองใหม่ถ้ากองเก่านะจะมี รากไม้อะไร ดินมันกบ รากไม้อะไรมันก็แทงไปมาหากันไง
ทับถมไปมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันนี้มันโล่งเลยใช่ไหม
ครับ มันนั่น ลงเลยไม้อันนี้ไม้ไม่มีแบบนี้
อืม
อันนี้ของเก่าไม่มีแบบนี้ของใหม่ มันสูงครับผม
มันเป็นมันเป็นเป็นเนินขึ้นอย่างเงี้ยมั้ย
ครับเนินเนิน
แล้วจะมองเห็นทั้งหมดเลยเหรอ
เห็นสิ เรามองมองมาทางเราเห็นที่ทางน้ำยืนเห็นหมด
อืม
ถ้าเรามองแบบรถวิ่ง วิ่งถ้าวิ่งจากนี้ไปมองไม่เห็นรถ
แล้วมองเห็นเขมรไหมคะ
ชัดเจนเลยมันสูง เขาได้เปรียบอยู่แล้วเนินนั้นนะถ้าเขาก็มองอะไรก็เห็นหมด
คือตอนนี้มันเป็นของเรา
ของเราสิ
เออเขาเป็นเป็นของเราแต่มันอยากได้ใช่ไหม
ครับ ครับ ของเราหมดอะแถวนั้นอะ
อืม อืม
ไอ้ตาอมอะไรก็ของเราหมด
ผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนี่คือล่าสุดจากทางกองทัพนะ
ของเขาอยู่
ค่ะ
ครับก็คือระเบิดใหม่อีกสองลูกอีกแล้วที่อานม้าล่าสุดคุณผู้ชมครับอีกเช่นเดียวกันศรีสะเกษเห็นบอกว่าได้รับภาพน่าจะเป็นรถถังกัมพูชาเข้ามาประชิดเราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับโดยเบื้องต้นภาพตรวจจับตอนเวลาประมาณสักห้าทุ่มของคืนวานใช่ไหมครับเมย์เกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ค่ะ เราจะเห็นภาพ night vision นี่นะคะ เป็นลักษณะของรถถังกัมพูชาอยู่ที่พื้นที่ชายแดนแห่งหนึ่งนะคะ ของภาคอีสานค่ะ น่าจะประมาณช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนนี้นี่ค่ะ จะเห็นความเคลื่อนไหวของรถถังนะคะ อันนี้เป็นคลิปแรก นี่ที่เห็นออกมานะคะ นอกจากนั้นค่ะ คลิปที่สองนะคะ ก็จะเห็นเป็นทหารกัมพูชาค่ะ เสริมกำลังพลในพื้นที่แห่งหนึ่งในภาคอีสานอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ลักษณะก็คือเราจับภาพเป็น night vision ภาพกลางคืนได้ตอนช่วงเวลาประมาณทุ่มถึงห้าทุ่มของเมื่อวานนี้ค่ะ
เดี๋ยวที่มาเปิดสองจอเลยก็ได้นะฮะรถถังกับทหารกัมพูชาเพราะวันก่อนเองเนี่ยเพิ่งนำเสนอไปกรณีที่เขาเดินกันมาสิบกว่าคนและบางส่วนปีนต้นไม้จำได้ใช่ไหมและที่มีเสียงอ่ะคนไทยเราไปเจอเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าตอนนี้เท่ากับศรีสะเกษเองเนี่ยดูเหมือนกับมันมีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเลยถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทหารของเขาเนี่ยจะเคลื่อนไหวตั้งแต่ทุ่มถึงห้าทุ่มส่วนรถถังเนี่ยจะเคลื่อนไหวตอนประมาณสักห้าทุ่มเนี่ยนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้เห็นแล้วนะฮะทั้งรถถังแล้วก็การเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชากลับมาตรงนี้ปรากฏว่าวันนี้ในมุมของศรีสะเกษถ้าเราไปดูที่หมู่บ้านของเขา
ค่ะ
หมู่บ้านที่ใกล้กับพื้นที่ของเราเนี่ยทางฝั่งศรีสะเกษก็คือหมู่บ้านในเขมรเห็นบอกว่าเราจะพบความเคลื่อนไหวจากกล้องที่ดูกลางคืนจะพบว่ามีรถยนต์เนี่ยวิ่งอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวลองดูภาพสักนิดหนึ่งนะฮะ เอาขึ้นจอเลยครับ
นี่ค่ะ
นี่ฮะ นี่อันนี้คือในหมู่บ้านของเขาถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าเป็นหมู่บ้านทางฝั่งฝั่งกัมพูชาโดยภาพในจุดนี้ก็สะท้อนให้เห็นเหมือนกันว่าจริงๆแล้วการเคลื่อนไหวในครั้งนี้น่าจะมีนัยยะอะไรหรือไม่แต่เอาแหละอันนี้อาจจะเป็นรถชาวบ้านก็ได้
ค่ะ
หรือจะเป็นรถทหารอันนี้เราไม่สามารถฟันธงได้แต่ขอกลับไปภาพรถถังภาพเดียวเลยฮะภาพรถถังเมื่อกี้ขึ้นเต็มจอภาพเดียวเลยครับ ซึ่งอันนี้ ปกติมันควรจะต้องเป็นในส่วนของการถอนกำลังใช่ไหมแต่รถเนี่ยมีการเหมือนกับเปิดไฟในช่วงของตอนกลางคืนซึ่งอย่างที่ทราบคุณผู้ชมครับว่าตอนนี้เราเองจะต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่เพราะในสถานการณ์ที่ยังไงก็ยังไม่ปกติขณะเดียวกันเนี่ยในโซนศรีสะเกษอีกจุดอีกจุดหนึ่งก็คือโดนตวน ล่าสุดแถวปราสาทโดนตรวนใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ
เราได้พบเจอกับโดรนใช่ไหมล่าสุดมาอีกแล้ว
ใช่ค่ะทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองค่ะเราเจอโดรนอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณห้ากิโลเมตรนะคะนี่
นี่ แสดงว่าโดรนลึกลับโผล่ติดกับชายแดน
ค่ะ
นี่ห่างจากหมู่บ้านแถวแถวโดนตรวนเนี่ยประมาณห้ากิโลนี่เพิ่งขึ้นเลยใช่ไหมครับเมย์
ใช่เมื่อทุ่มครึ่งที่ผ่านมายังไม่ถึงชั่วโมงนี้นะคะผู้สื่อข่าวน้องนัตตี้ณดนัยนาราชรายงานเข้ามาค่ะว่าตรวจจับโดรนได้นะคะซึ่งเราไปเจอกับชาวบ้านด้วยนะคะคือคุณพี่สายพินนะคะเล่าให้ให้ฟังค่ะบอกว่าในช่วงทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเห็นโดรนลอยขึ้นที่บริเวณชายแดนห่างจากบ้านตัวเองไปห้ากิโลเมตรแถวนั้นเป็นปราสาทโดนตรวนนะคะซึ่งโดรนที่เห็นลอยอยู่ไม่สูงมากลักษณะมีไฟกระพริบกระพริบค่ะก็ไม่ได้ตกใจอะไรเพราะว่าเห็นแบบนี้ทุกวันเลยค่ะแต่ว่าโดรนนี้ไม่รู้ว่าเป็นของฝ่ายไหนแต่ที่แน่ๆค่ะพี่สายพินบอกว่าอยากประณามการกระทำของกัมพูชาที่จัดฉากขอใช้คำหยาบๆคุณพี่สายพินบอกตอแหลทำทีเป็นเผาศพชาวกัมพูชาซึ่งตัวเองคิดว่าคนที่อยู่ในข่าวเขาไม่น่าจะเสียชีวิตนะเพราะถ้าเสียชีวิตจริงทำไมไม่เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการเอาผิดไทยรีบเผาศพไปทำไมตอนนี้พี่สายพินบอกว่าเป็นห่วงทหารแนวหน้ามากค่ะเพราะมีทั้งทหารที่เหยียบระเบิดขาขาดเป็นรายที่เจ็ดแล้วแล้วไม่รู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีกกี่รอบอยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทหารแล้วก็เชื่อว่าทหารไทยเชื่อใจค่ะแต่ไม่เชื่อใจรัฐบาลไทยพี่สายพินบอกแบบนี้ค่ะ
มาอีกแล้ว
จริง
คิดว่าเป็นโดรน
เพราะว่าแสงสังเกตที่แสงแล้วก็จะต่ำกว่าดาวทั่วไปและแสงจะกระพริบตลอดเลยแบบ
แล้วเมื่อกี้ลักษณะคือกระพริบไหมหรือยังไง
กระพริบกระพริบ
แล้วทางนั้นมันคือ
จะจะไฟไฟจะเขียวเขียวเหลือง
คือชายแดนหรือคืออะไรตรงนั้นทางนั้น
ชายแดนนี่ไปทางชายแดนดังนั้นเพราะว่า
คือเขาอะไรตรงนั้น
ตรงนั้นไม่รู้ว่าก็ไม่เคยเข้าไปลึกนะตรงนั้นจะเป็น แถบทางติดทางอุทยานทาง
ให้เป็นสัตว์ผสมไหมตรงนั้น
ทาง แต่ผสมจุดทางนี้ไม่แน่ใจว่าทางโดนตัวหรืออะไรหรือเปล่าส่วนมากจะเป็นทางโดนตัวหรือเปล่าไม่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นของฝั่งไหนอืมเสื้อผ้าเก็บข้าวเก็บของของมีค่าเอกสารสำคัญให้อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดพูดหยาบๆได้ไหมเนี่ยคำเขมรมัน
แล้วเรา
เพราะว่าดูจากการกระทำของเขาที่เป็นทั้งไม่ต้องอะไรดูอย่างที่เขาให้ข่าวมาแต่ละข่าวมันไม่มันไม่เป็นความจริงอ่ะ
โอ้แล้วแม่คิดว่าตายจริงไหมคนที่โดนที่ว่ายิง
มันไม่ตรง คิดว่าไม่ตายไม่ตายคิดว่าไม่ตายถ้าเป็นคนเราตายจะรีบเผาขนาดนั้นเราก็ต้องหาหลักฐานให้ประเทศศัตรูตรงข้ามดูว่าเออเขาตายจริงศพอยู่นี่อยู่นี่นะอะไรมั่นใจในทหารไทยแต่ไม่เชื่อใจในรัฐบาล
อืม
ขอ
อ่ะแต่ไงรัฐบาลก็ต้องการทหารถูกไหมครับคุณผู้ชมฮะอันนี้โดยหลักอยู่แล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้คือศรีสะเกษเนี่ยมันมีอะไรเคลื่อนไหวค่อนข้างจะเยอะมากล่าสุดคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นแชทเห็นบอกว่าในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูสถานการณ์เนี่ยแหละเขาโพสต์มาแต่เพียงว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกแค่มีรายงานว่าเขาได้ยินเสียงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ขอดูโพสต์สักนิดหนึ่งฮะ โพสต์นี้เปิดคู่กันเลยก็ได้พร้อมกับโดรนปริศนาในโซนที่ต้องบอกว่า เสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นแถวแถวสัตตโสมใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
เปิดเพจสัตตโสมว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมดูคู่กันเลยก็ได้นะครับคู่กับเพจที่เราจะขึ้นให้ดูประเด็นก็คือสัตตโสมอ๋อนี่
อยู่
มันอ๋อโดรนตรวนที่เมื่อกี้นี้บอกว่าโดรนบิน
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นโดรนตรวนใช่ไหมที่ว่าโดรนบินเมื่อกี้นี้ล่าสุดในกลุ่ม ของความมั่นคงใช้คำนี้ก็แล้วการแจ้งขึ้นมาว่าได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นทางทิศตะวันออกของจุดตรวจการจำนวนหนึ่งครั้งจึงเรียนมาเพื่อทราบนี่ฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้กำลังรอตรวจสอบอยู่นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีการประทะแต่อย่างใดเพียงแต่เป็นช่วงค่ำที่ได้ยินเสียงระเบิดดัง คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ย ผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ยพอทราบว่าเสียงมันดังที่สัตตโสมเราได้เจอกับคุณวันเทือนนะฮะเป็นชาวบ้านที่สัตตโสมเลยเดี๋ยวขึ้นแชทไลน์ค้างไว้ก่อนนะจ๊ะชาวบ้านบอกกับเราว่าเสียงดังจริงนะเม
ค่ะ
มันดังตอน สิบเจ็ดสี่สิบห้า สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับคือชาวบ้านบอกว่าหมู่บ้านของตัวเองอยู่ใกล้กับเขาสัตตโสมสัตตโสมนี่เป็นพื้นที่ที่มันสูงใช่ไหมเม
ใช่ เป็นพื้นที่สูงค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าตอนนี้รู้สึกกังวลใจเพราะเสียงปืนที่ดัง เขาบอกมาจากฝั่งกัมพูชาถ้าหากประทะคืนนี้เห็นบอกว่าตัวเองก็ต้องอพยพอีกและตัวเองเนี่ยได้ยิน เอ่อ คือถ้าเป็นเสียงที่ชัดเจนเนี่ยถ้าเป็นฝั่งเราคือการทำลายระเบิดถูกไหมครับเมย์
ค่ะใช่ค่ะช่วงบ่ายโมง
คือตอนประมาณบ่ายโมง เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยชาวบ้านทุกคนจะพูดตรงกันว่าถ้าจะรบก็รบให้จบเลยมันจะได้ไม่ต้องย้ายไปไหนมาไหนอีกเนี่ยนะฮะอ้าวเดี๋ยวมีเสียงชาวบ้านที่ได้ยินว่ามันเหมือนกับเสียงระเบิดจริงๆเมื่อตอนเย็นที่เพิ่งผ่านมา
ไม่ได้ยินเนี่ย
อย่างสัตโสมเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านเรากี่กิโล
ก็ประมาณไอ้สิบโลอ่ะ
สิบโลอ๋อมันก็ไกลอยู่
เพราะ ใช่เพราะนี่เลยอุทยานไปแล้วก็มีเลี้ยวซ้ายแล้วก็ขึ้นไปเลย
อ๋อครับอย่างพื้นที่สัตโสมพี่มันจะอยู่ติดกับคาเมเลยไหม
ใช่มองข้างล่างเขมร
มันจะใกล้กับภูเขาอะไรบ้านเขา
ไม่ไม่มันมันจะหน้าผาลงไปเลย
อ๋อเห็นว่าภูผีเขมรก็อยู่ทางนั้น
นั่นแหละ ก็มองไปก็เห็นพื้นที่ของเขมร
อืม
ถนน
แล้ววันนี้มีชาวบ้านไปกรีดยางไปอะไรทางนั้นเขาได้ยินไหมพี่เสียง
ไม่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 ช่วงเวลา เย็นๆไม่ไม่ได้ยิน
อืม
ช่วงห้าโมงที่
แต่เห็นว่ามันจะมีสิ่งที่แบบอาจจะคาบเกี่ยวกันคือวันนี้มันจะมีการเก็บกู้ระเบิดกี่โมงพี่ วันนี้ครับ
ก็ไม่รู้นะแต่แต่ไม่ได้ยินเลยใช่แต่แต่แต่ช่วงห้าโมงไม่ได้ยินเสียงเลย
อืมแล้วถ้าเกิดแล้วระเบิดอยู่สัตโสมมันจะเสียงถึงนี่ไหมพี่
ถึง
ถึงอยู่เนาะ
ปืนเล็กถ้าดึกๆได้ยินถ้า ดึก
ครับผ่านมา
ประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยได้ยิน
มีปะทะหรือมีเสียงปืนเล็ก
ไม่ไม่มีไม่มีไม่ได้ยินเสียงปืน
เสียงเขมร
สแตนบายเรียบร้อย
สแตนยังไงบ้างพี่
ก็ของในหลังรถเพียบ ข้าวน้ำแพ็คน้ำอะไรนี่แหละทุ่มหนึ่งสองทุ่ม ไม่มีไม่มีรถวิ่งนะมีมีวันไหนอากาศดีๆวันนี้อาจจะขึ้นอีกวันนั้นก็เห็นตรงนี้แหละ
อืมคิดว่าไปโดนของฝั่งไหน
ไม่รู้ แต่มันวิ่งเข้ามาใกล้ มาก
นี่ฮะและช่วงนี้แถบอีสานโดรนก็กลับมาหลายจุดด้วยกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ